จังหวัดนครพนม โดยทางกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสาม นครพนม ก็ได้มีการแถลงผลการจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ สกัดจับไอซ์นะคะล็อตใหญ่ยึดของกลางได้กว่า สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมค่ะ ที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองสามหก จังหวัดนครพนม พลตำรวจตรีวุฒิพงษ์เย็นจิต ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสอง พร้อมด้วยนายวรวิทย์พิมพนิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม และก็หน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ ร่วมแถลงข่าวผลการจับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติดรายสำคัญ สืบเนื่องจากการจับกุมเมื่อวันที่ สาม และก็ ยี่สิบสี่ ตุลาคม เจ้าหน้าที่ได้สอบสวนขยายผลเพิ่มเติม เฮ็ดให้เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สามารถสกัดจับผู้ต้องหาได้ที่บริเวณทุ่งนาบ้านรามราช ตำบลรามราช อำเภอท่าอุเทน ตรวจค้นภายในรถก็พบกระสอบพลาสติกสีดำรวม สิบ กระสอบบรรจุยาเป็นไอซ์นะคะ น้ำหนักรวมประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลกรัม พร้อมกับผู้ต้องหา สี่ราย ทั้งหมดก็ให้การรับสารภาพว่าเป็นสมาชิกเครือข่ายลำเลียงยาเสพติดที่ลำเลียงไอซ์นะคะจากประเทศเพื่อนบ้าน เข้ามาในพื้นที่ชายแดน เพื่อส่งต่อไปในพื้นที่ตอนในของประเทศ เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันนำเข้ายาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาไอซ์ด้วยการกระทำเพื่อการค้าและก็ก่อให้เกิดการแพร่กระจายในชุมชน พร้อมกับนำตัวผู้ต้องหาและก็ของกลางส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ